สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gram GT นะครับตบมือตบมือ ตบมือฮะ <laughs>
ลากกูมาทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
วันนี้ผมขอเขินๆเลยนะเพราะว่าผมถ่ายคลิปนอกสถานที่ครับตอนนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์นะครับวันเราจะมากินร้านนี้ครับร้านนี้นะหันไปมาม่วงๆกับม่วงๆชื่อร้านอะไร Space Zoo Space Zoo ร้านคิวเทกับพี่เบียร์ใบหยกนะครับวันนี้ผมมาทำไมผมไม่เจอครับมึงถ่ายใครนะ <laughs> นี่เราจะไปรีวิวร้าน Space Zoo นะว่ามันอร่อยจริงไหมไอ้ไก่ดงไก่ดำอ่ะเออเจอกันครับ ใช่อ่ะ <laughs> ถ่าย กำลังอร่อยเลย นี่ครับผมจะมารีวิวรสชาติ ไก่ Space Zoo ของ ทีมนะ
พี่สิง
พี่ซิมคิวเทนะครับ
คิวที
กับพี่เบียร์ใบหยก
ไหนไหนคิวทีอุป้าทำยังไง
อ่ะอ่ะโอปะ ปะปะ กินอะไรก่อนดีอะบอส
ฮะ เห็นไหมกูเห็นไหมตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยบังหมดเลยกูเห็น
<laughs> ก็มึงไปนั่งนู่นหน่อยเหี้ย
ไม่มีที่นั่งไง
เฮ้ยกินนี้กับว่าบอสกินง่ายดิ
อ่ะกินเลย
แล้วเขาบอกมันมีไส้ข้างในด้วยนะ
ไหนลองบิลองบิ
มึงดูไก่ดำไก่ดำติดนิ้ว
ไก่ดำหรือดิน
ไก่ดำ <laughs> ว้าว
ไส้อะไรอ่ะ
เห็นว่าโม เห็นไหมครับตากล้อง
ไส้อะไรอ่ะ
สูงขึ้นหน่อย
ไส้มันหวานมั้ง
ลอง
อืมอร่อยเอง อร่อยครับ ตรงนี้ นะ หมายถึงอร่อย
ร้อน
ดูนี้
สูงขึ้นหน่อย
ว้าวสีเหลือง
อย่างสีเหลือง
เอ้ย yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้ กินไหม
ปืน มาเฮ้ยไม่ต้องเล่นละ
อร่อยเนี่ย อร่อยเหรอ
ร้อนร้อน
เฮ้ยแต่อร่อยจริง กินนี้ก่อนบอส
หืม มึงจะกินตะเกียบเหรอ
ใช่รู้สึกว่าอร่อย
แพนด้า
แค่หั่นตะเกียบก็เท่ละเดี๋ยวกูกินให้ดูกินแบบเท่ๆไม่มองด้วย
ผิดอัน
<laughs> กินนี่ครับนี่ครับทุกคน
เขาเรียกว่า
อุ้ย คาโบนารามยอนคาโบนาร่า
คาบูนารามยอนคาบูนาร่าคืออะไร
รามยอนคาโบนาร่าข้างบนเป็นไก่ garlic นะครับ มันเลือกได้ข้างบนอ่ะมันเลือกได้ว่าเราจะใส่ไก่อะไร
โอ้เยอะเลย
กุ๊กกุ๊กกูมั้งครับ นี่ครับเรามาลองชิมกันดีกว่า ถ้าภาพมาตัดไปก็ขอโทษนะครับเพราะว่าผมถ่ายในสวนสาธารณะ เอ้ยใช่สวนสาธารณะเขาเรียกทางเดินอะทางบ้านอะ
เออของ
คนเยอะไงผมก็เลยต้องแบบต้องตัดก่อนนี่ผมชิมให้ดู
ใกล้จุฬาใกล้จุฬาด้วย เดินเพียบ
เป็นไง
อร่อย เขาหาว่าอวยอย่างเงี้ย ก็มันอร่อยอะ เส้นนุ่มดี ดูไก่ ชิ้นเบ้อเร่อเลย โอ้ ไก่ล้วนๆครับ
ไม่มีแป้งผสม
เยอะเลยแป้งอ่ะ
อือหือ
หยอกหยอก นี่อร่อยเดี๋ยวกูอิ่มแล้วอ่ะกูไม่ไปกินแล้วนะ
กูก็เหมือนกัน
อืม เห็นไหม
โอเคถึงเวลากูแล้วมา
เรื่อง รีวิวนี่ก่อน ไอ้เนี่ยกินแล้วสดชื่น เป็น Slurpee ป่ะ
เนอร์ปี้
มันเหมือนเป็นน้ำอัญชันมะนาวผมไม่แน่ใจนะน่าใช่ รสชาติมันออกแบบสดชื่นสดชื่นอ่ะ อมเปรี้ยวหน่อย อ่ะ อืม อมเปรี้ยวหน่อยหวานหวานอมเปรี้ยว อร่อย ได้ยังเนี่ย
เอ้าก็เมื่อกี้มึงรีวิวอยู่
อ๋อ อ๋อ วีแกน ไม่เอานี้อ่ะ
มันถ่ายไปแล้วไงไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้า
ทำรีวิวนี่อ่ะ
โอเคกูกำลังจะกินเลยเหี้ย
เขาเรียกว่าไก่ทอดแบ็คโฮนี่เป็นไง
signature ใช่ไหม signature
เออมันจิ้มยังไงมันมีที่จิ้มอ๋อคนละทาง
เออคนละทาง
เฮ้ยแป๊บนึงนะ กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย
ใช่เหรอ
เออกลิ่นช็อกโกแลตจริง
ลองเลย
ไม่รู้ไม่รู้ นี่นะครับผมจะมาลองชิมดูโหแล้วชิ้นอย่างใหญ่อะแล้วกลิ่นแบบ กลิ่นช็อกโกแลตเลยอะ แต่ไม่ได้ชัดขนาดนั้นอะแบบมีกลิ่นออกของช็อกโกแลต
คำเดียวหมด
ฮะ
คำเดียวหมด
มันร้อนไหมล่ะไอ้สัส
คำเดียวหมด เป็นยังไง ที่นี่งงจัว
ไอ้เหี้ยแม่งอร่อยเฉยเลย มันเป็นของคาวหรือของหวานวะ ไม่อร่อยจริง แต่แบบว่ากูไม่รู้มันคือรสเหี้ยอะไร มันอร่อยแบบ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ปกติไก่พวกนี้เราจะรู้ว่ามันเป็นรสอะไรใช่ป่ะ รส garlic รสอะไรแต่อันนี้ไม่รู้เลย โอ้โห เดี๋ยวกูให้ชิมบอส ดิม อืมกินมันโต๊ะ
โอ้
君の虜になってしまえばきっと。
ไก่อะ รสชาติแปลกๆ
คือรสเหี้ยวะ
ไอ้เหี้ยแดกเหมือนอะไรไม่อร่อยเลย เฮ้ยแต่มันอร่อย
คือรสอะไรวะ
ไม่รู้บอกไม่ถูก กูไม่ใช่คนทำ ถามพี่ซิมเลย อืมมันเหมือนแบบ
นี่แต่อร่อยนะ
เออ มันมันมีรสช็อกโกแลตอะ
ถ้ามัน
แล้วก็แบบ กลิ่นเหมือนลมควันนิดๆป่ะไอ้ที่บอกไม่ถูกเว้ยแต่มันอร่อยอะ มันมันแบบ ถ้าเกิดดมอะกลิ่นช็อกโกแลตเลย
อร่อยแต่งง
อืม อร่อยจริง เรามาซื้อกันได้นะครับ ที่สยามสแควร์ซอยสิบ นี่โปรโมทฟรีด้วย
อืม
แต่อันนี้อร่อย สดชื่น
อันนี้ก็อร่อย
อืม
สดชื่น
อืม ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เหี้ยเลย
เนี่ยเอ้ย เขามีนี่ให้ด้วยนะ ไชเท้าดอง แต่ผมไม่ได้กิน กินแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย อิ่มแล้วด้วยเนี่ย เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยอันเนี้ย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
อันนู้นก็อร่อย
อันนี้ อันนี้อร่อยกว่า
กินได้หมดแหละ
เอ้ย นี่อร่อยด้วย
เอออร่อยอร่อยทุกอย่าง
<laughs> โอเค ลองไปซื้อกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้าอยากกินมาลองกันที่
Space Zoo สยามสแควร์วัน
<laughs> สยาม ซอยสิบ
อ้าวเหรอ
เออ เขาถามไพวันมันก็เยอะแยะไปหมด
เออไหวเฮียมันก็อยู่นู่นนี่หว่า
เออ นั่นแหละมันซื้อกินได้ครับ
ซอยสิบ
มีตั้งหลายรสแต่ผมซื้อมาให้ เอ้ย ทั้งหมดนี่คือเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบหกบาท โอเคครับ ราคาถูก ซื้อได้ เจอกัน